วันนี้เรามี
ส่วนผม อะไรวะ
เอ้ามึงเป็นใครนี่
เอ้าเด็กใหม่ครับผม
โอ้นี่ครับวันนี้เรามากับหนุ่มหน้ามนดาว TikTok นะครับผมนี่ผม
โอ้ TikTok ตรงไหน
วันนี้เราจะมาทำคลิปกินมาม่าเผ็ด Ghotspepper นะครับกับ
โอ้กระจอกอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันก็กระจอกอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมันกินเดี๋ยวรอดูตอนมันกินนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าเผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยครับทุกคน
เราดูนะครับ
อร่อยด้วย
โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีแล้ววันนี้ผมอยู่กับช่องบอมซีดเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม ผมอยู่ในห้องบอมชีสนะครับเฮ้ย กดพูดก่อน
โอ้ สวัสดีนะผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มีหัวใจรักรถสองล้อกันทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม BOMZEED นะครับผมวันนี้เรามี
ส่วนผม อะไรวะ
เอ้ามึงเป็นใครนี่
เอ้าเด็กใหม่ครับผม
โอ้นี่ครับวันนี้เรามากับหนุ่มหน้ามนดาว TikTok นะครับผมนี่ผม
โอ้ TikTok ตรงไหน
นี่ผมวันนี้เราจะมาทำคลิปกินมาม่าเผ็ด Ghotspepper นะครับกับ
โอ้กระจอกอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันก็กระจอกอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมันกินเดี๋ยวรอดูตอนมันกินนะครับน้องๆแล้วก็จะมี มันฝรั่ง Ghotspepper นะครับนี่เอาตัวอย่างมาให้น้องๆดูหน่อยครับ นี่ครับผมจะเป็นตัวนี้ นะครับผมที่พี่เพิ่งซื้อมาเลยพอดีมันมีโปร1แถม1พี่เลยลองซื้อมาทำคลิปกับ หนุ่มหน้ามนดาว TikTok นะครับผม ส่วนมาม่าเผ็ดน้องๆอาจจะได้ดูแบบคลิปของพี่หลายๆคลิปนะพี่ทำลงไปประมาณสัก2คลิปแล้วแหละ
โอ้ไม่เผ็ดเลยครับ
เนี่ยมันก็ไม่เผ็ดอ่ะมันไม่เคยกินนะครับน้องๆ
กระจอกผมว่า
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมไปติดตาม Facebook พี่นะครับ Facebook Bomb อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยครับแล้วก็เฟซของคุณเฟซอะไรครับผม
ส่วนผมไม่เล่นโซเชียลไม่เล่นอะไรเลยครับผม
นี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์เฟซให้มันดู เป็นไงสาวๆเห็นนะอย่าไปหา add นะมันไม่รับนะครับผม ถ้าอยากให้รับ add ต้องทักแชทไปครับผม
เฮ้ย
2,000 years later.
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกินมาม่าเผ็ดกับ มันฝรั่ง Ghotspepper นะครับนี่
โอเคครับผมวันนี้ผมก็ไปขโมยน้ำร้อนเซเว่นมาครับ
โคตรมึนนะครับน้องๆนี่แต่เดี๋ยวพี่จะลองกินมันฝรั่งทอดนะครับแต่พี่จะให้พ่อหนุ่มหน้ามนเด็กใต้ลองกินมาม่านะครับ
โอ้ ผมว่ามันกระจอกอ่ะมันไม่เผ็ดหรอกโอ้ผมคนใต้นะครับ
นี่ เราเปิดเลยครับผมเราไม่เราแบบขี้เกียจรอแล้วนานแล้วอะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยครับทุกคน
เราดูนะครับ
อร่อยด้วย ไม่เผ็ดครับทุกคน
รอดูดิอันนี้ของพี่เป็นมันฝรั่งนะครับแต่พี่ว่าก็ไม่เผ็ดหรอก
มันก็อร่อยดีนะครับทุกคน แต่เหมือนว่ามันไม่มีน้ำอะมันเป็นมาม่าแห้งมันก็หิวน้ำไปหน่อยครับ
ใช่ครับ ของพี่ว่ากินน้ำครับใช่
ไม่ได้เผ็ดนะครับ แค่มันไม่มีน้ำเฉยๆครับ
แต่พี่ว่านะมันฝรั่งทอดเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเผ็ดสักเท่าไหร่ว่ะ แต่ถ้าเป็นมาม่านะโอ้โหแบบออกขึ้นร้อนเลยแหละ
ไม่เผ็ดครับทุกคน
ไม่เผ็ดนะครับแต่ดูดน้ำหมดไปครึ่งแก้วแล้วครับผม อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมอันนี้แบบเป็นน้ำจากเขาเอเวอเรสต์นะครับแบบที่แบบกินแล้วแบบ สามารถทำให้คนเป็นอีกร่างหนึ่งได้นะครับผม
โอ้ครับ แต่อีกแก้วหนึ่งเป็นน้ำแถวบ้านผมนะน้ำทะเลครับ มันเค็มๆหน่อยๆ
ใส่เกลือไปเยอะไปนิดนึงครับน้องๆนี่ เดี๋ยวระหว่างที่เรากินไปเดี๋ยวเราจะให้พ่อหนุ่มน้ำมนต์เด็กใต้สอนแล้วพูดใต้นะครับผม
ลูโบ้ง แปลว่าอะไรวะ
มันคืออะไรครับน้องๆน้องๆรู้จักไหมรูบงคืออะไรครับผม
มันคืออะไรครับทุกคน
ถ้าใครอยากรู้ลองไปพิมพ์หาใน Google ดูนะครับเผื่อจะรู้นะครับ
ไม่ผิดเลยครับ
ดูครับไม่ผิดนะครับแต่มันส่งให้กูแล้วครับผมตอนนี้ โอ้โหขนาดมันบอกไม่ผิด <laughs> อย่าออกอาการนี้อย่าออกอาการนี้ไม่เผ็ดเลย
ไม่ผิดเลยครับ ไม่ผิดครับ
พ่อหนุ่มหน้ามนต์เด็กใต้ออกอาการแล้วนี่
ไม่เผ็ดครับทุกคน
มาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะกินมั่งนะครับน้องๆดูดิดูสีมันเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวดู ไอ้เหี้ยเหมือนแดกไส้เดือนนะครับ
โหกระจอกครับ ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่ได้กินนะครับโคตรเผ็ดเลยครับน้องๆ ดูหน้ามันครับดูหน้ามันดูหน้ามัน <laughs> ดูหน้ามันแล้วย้อนกลับไปดูตอนที่มันบอกว่าไม่เผ็ดหรอกครับน้องๆน้องๆดูตอนนั้นนะครับ โอ้โหเผ็ด
ใส่ลีปีกี่เม็ดวะ
<laughs> จะเป็นพี่โยเล่ต้องบอกอร่อย
มันใส่ลีปีกี่เม็ดวะ
โอ้โห
ดีปีรู้จักไม้ครับ
โอ้นี่ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงภาษาใต้วรรณกรรมเสนอคำว่า
ปิดก่อนกูเป็ด ปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวเราขอพักเบรกสักแป๊บนึงนะครับน้องๆเดี๋ยวเรากลับมาชมกันใหม่นะครับผม โอเคครับน้องๆตอนนี้ก็คือ พ่อหนุ่มเด็กใต้ก็ได้หนีเราไปแล้วนะครับคือแบบทนความเผ็ดของ Ghotspepper ไม่ไหวแต่แบบพี่ผ่านมาเยอะแล้วพี่กินได้ครับน้องๆดูหน้าพี่ดิ น้ำตาไหลเฉย โอ้คือแบบเผ็ดมากครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอย้ายไมค์ก่อนนะแบบไมค์มันไม่ใกล้ปากเดี๋ยวน้องๆไม่ได้ยินเอาไว้ตรงนี้ เหน็บไว้กับปากแม่งเลยเย็ดแม่ม
บักบัวดอนี่
เฮ้ย โคตรเผ็ดนะครับน้องๆบอกเลยว่าโคตรเผ็ด แต่มันฝรั่งเนี่ยกินแล้วไม่รู้สึกเลยนะจริงๆเนี่ย ดำแต่สีไม่น่ากลัวเลย
ไหน
คือแบบ เด็กใต้กินได้แค่นี้เหรอครับ อยากรู้ครับเด็กใต้กินได้แค่นี้เหรอ
ไม่เผ็ดอะครับดู
เอ้ยดูหน้ามันเนี่ยเดี๋ยวพี่ซูมไม่ดูนี่ดูหน้ามันนะ
ไม่เผ็ดครับ
หน้าแดงหน้าแดงอย่าย้ำไม่ก่อน
หน้าแดงตรงไหนวะ
เฮ้ยหน้าแดงตรงไหนวะ ดูสิครับอัดน้ำแบบหมดประมาณแบบ2 แก้วแล้วเว้ย ดูพี่แต่พี่ยังกินได้ต่อนะคือแบบพี่เก่งอะก็ไม่ได้อยากจะคุยพี่กินได้เยอะนี่นะเผ็ดๆนี่พี่ชอบนี่แทบแบบอยากจะใส่พริกผงอีกคือแบบมันเผ็ดน้อยไปครับน้องๆ
โอ้โหครับแล้ว ไม่เผ็ดกระจอกแค่เนี้ยครับ
โอ้โห
ไม่เผ็ดเลยครับ ไม่เผ็ดเลย
ถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อกินนะพี่แนะนำลอง
อย่าหาทำนะ
โอ้โหไม่ล่วง โอ้พี่บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยลองกินต้องลองดูนะครับ แต่บอกไว้เลยว่า
ไม่เผ็ดเลย
แต่พี่ต้องขอแนะนำนะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดจริงอย่าซื้อกินนะครับพี่บอกเลยแล้วก็ก่อนที่จะกินต้องกินอะไรรองท้องไว้ไม่งั้นปวดท้อง ขนาดแบบเรากินอะไรเนี่ยอย่างพี่กับไอ้บักหมาเนี่ย กินรองท้องไปแล้วมันยังแบบมีรู้สึกแบบ ร้อนๆท้องเลยมันจะแบบรู้สึกแบบ มึงรู้สึกยังไงตอนที่มึงกินเข้าไป
รู้สึกเหมือนกินอาหารเข้าไปแล้วก็ลงไปแล้วก็ที่ปอดแล้วก็ปอดกองไปที่ลำไส้ครับโอเค
โอ้ยสัตว์เลยมึงกองไปหลายที่จังวะ โอ้คือแบบ มันอ่อนนะครับแบบมันกินไปหน่อยเดียวแล้วมันทำไปคุยมันกินเยอะแต่ดู เหลือหลัวพ่อมันเหลือเต็มเลยนะ แล้วแบบมันเหลือไว้ให้พี่กินนะครับน้องๆแบบอ่อนไปเปล่า
ไม่เผ็ด ไม่อ่อนนะมันไม่เผ็ดจริงๆแต่ผมไม่ชอบกินมัน
มันเป็นโก้อ้างของก้นกระจอก ดูแบบคือแบบพี่ยังกินได้ต่อครับน้องๆพี่เก่งไหม น้องๆก็ดูเอา อร่อยมากครับน้องๆบอกเลยว่าถึงจะเผ็ดแต่ก็อร่อยนะครับผม
ดูหน้าผมด้วยไม่เผ็ด
ดูปากดูปาก
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ดแล้ว
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไอเนี่ยพี่บอกเลย แม่งแบบไม่ได้เผ็ดอะไรเลยจริงๆเอาจริงแบบกินไปเหมือนแม่งไม่รู้สึกเหมือนกินมันฝรั่งทอดรสสไปซี่เฉยๆ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเผ็ด มาม่าหรือเผ็ดมันฝรั่ง แต่กินมันฝรั่งไม่ได้เผ็ดเลยนะจริงๆ เฮ้ยเอาน้ำมาหน่อยดิไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
อืม
โม้ไปเยอะไอ้สัส
มันเหมือนผมเลยผมไม่เผ็ดเลยนะ
อู้เย็ดแม่แม่งน้ำไม่มีแล้วแม่งอันยกใหม่กูกินนี่
น้ำนี้ก็อร่อยนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่
โอ้กะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเอาน้ำมานี่ เดี๋ยวรอให้มันเอาน้ำให้พี่ก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้องไม่ไหวแล้วแบบเผ็ดมาก โอเคนะครับน้องๆตอนนี้เราก็จะเข้าอยู่ ทุยเข้าอยู่ทุยเข้าสู่ทุยอ่ะถูกแล้วไอ้ไม่เล่นกับกูเลย
เข้าช่วงสุดท้ายครับน้อง
ครับน้องน้องนี้เข้าส่งสุดท้ายแล้วนี้ โอเคนะครับ
ๆแรงก็ไม่รู้เรื่องเลย
กูไม่ใจคนตายนี่กูแดงมัวแล้ว ก็นี่ครับที่พี่มา
วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ
กูก็ไม่รู้ช่องใครช่องมันหรือช่องกูก็ไม่รู้แบบพูดใหญ่เลยสัตว์ นี่ครับมาม่า เมื่อกี้พี่ก็นั่งแบบว่านั่งสมาธิประมาณสัก10 นาทีนะครับเพื่อให้หายเผ็ด
ตอนนี้หิวน้ำจัดนะครับน้องๆ
โอ้แบบไม่ไหวเลย นี่เดี๋ยวพี่จะมากินให้หมดนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับผมกล่องหนึ่งแม่ง45 บาทครับผม
เดี๋ยวว่าร้อยนัดนี้
ร้อยนัดนี่แปลว่าอะไรไม่รู้เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นซับไตเติลให้นะครับว่าร้อยนัดแปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นซับให้ดูนะครับแต่น้องๆไม่ต้องห่วงครับน้องๆได้ยินภาษาใต้เดี๋ยวพี่ขึ้นซับให้หมดแล้วเหนื่อยแน่คนตัดต่อไม่ต้องถามว่าใครตัดต่อกูนี่แหละครับตัดต่อ
ใต้ท้อง ใต้ท้องแดงนี้รู้จักไหม
นั่นพูดอีกแล้วนี่กูหาคำแปลไม่ได้นี่
โอ้โหโอ้โหครับ
กูก็ไม่รู้ว่าจะเป่าทำไมมันก็ไม่ได้ร้อนหรอก
หลังคลิปมีแบบว่าไปบ้วนปากในห้องน้ำครับน้องๆ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับคือแบบทรมานมากนะครับในการกินมาม่าเผ็ดให้น้องๆดูเนี่ยคือมันเผ็ดมากแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอร่อยจริงๆนะครับผมโอ้นี่ก็เปิดอะไรก็ไม่รู้นี่ โอ้ยเสียงอะไรวะน้องๆนี่
โอ้โห
มือใครอะดังเปี้ยเลยนี่
มือใครอะครับ ก็เป็นคนกลัวครับน้องๆก็รู้อยู่นะครับโอ้โหกูก็โดนนะเนี่ย
โอ้ยมือใครมาอีกแล้ว
ไม่น่าพูดเลย
คนดูคนไหนกลัวเมียนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้ถ้าใครกลัวเมียอย่ามาดูช่องผมนะช่องผมมันไม่กลัวเมียนะครับไม่มีใครกลัวเมียเลย
เออขวด
มือใครวะกูตบใหญ่เลยเย็ดไหมรักกูอีกแล้วอี
เหี้ย ตบใหญ่ โอ้โห สัตว์เลย
อุ้ยแล้วกลัวเมียกด1มานะแล้วไม่กลัวเมียกด2นี่ถ้ากระทืบเมียกด 3มาเลยดิ
เดี๋ยวหลังคลิป ทืบแม่งเลย
ต้องบอกว่ามาม่าเผ็ดอร่อยมากเลยครับผม
นะครับ
กินคู่กับน้ำชานะผมน้ำชาเนี่ยแบบ
นี่นะครับทุกคนมือแม่นาคครับผมแม่นาคพระโขนงครับ เหี้ยมันโผล่มาที่กูยังไงวะ
มือใครวะ นี่คนนี้ถ้าน้องๆเคยดูคลิปกับเขาน้องๆแค่เห็นนิ้วน้องๆจะรู้นะครับว่าเป็นใคร
คนผอมๆหน่อยนะครับ
น้องๆคนผอมๆนะน้องๆไปย้อนดูในคลิปเก่าพี่นะครับ
ไม่ได้อ้วนเลย
น้องๆแล้วน้องๆก็จะรู้ว่ามันคือใครแล้ว โอ้ยเดี๋ยวถ้าพอพี่กินมาม่าเผ็ดเสร็จเดี๋ยวพี่ก็จะพอแล้วนะครับก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากดูคลิปพี่ก็ดูคลิปต่อๆไปของพี่หรืออยากให้พี่มาทำคลิปกับบักโคยเสียกนะครับพี่ตั้งฉายาให้มันก็ มาพยายาม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดไม่ถูกแล้วเผ็ดเลยแล้วพูดไม่ถูกเลย น้องๆอยากให้พี่มาทำคลิปกับบักโคยเสียกบ่อยๆเนี่ย ก็คอมเมนต์มานะครับว่าอยากดูคลิปพี่บอมทำคลิปกับพี่หมานอีกนะครับก็คอมเมนต์มามึงจะขำทำไมยวด
รอบหน้า รอบหน้าผมคิดว่าจะชวน
บอมซีดไอสัตว์โอ้โหอยู่ช่องกูยังไม่รู้จักชื่อช่องกูเลย
บอมซีครับว่า ไปทำคลิปรถนะครับ
สำหรับใครที่ติดตามคลิปเราอยู่ พี่บอกเลยว่า น้องๆต้องใจเย็นๆก่อนนะเพราะว่างบประมาณที่เราจะซื้ออะไรมาแต่งรถทำให้น้องๆดูมันยังไม่พอนะครับผมเดี๋ยว เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับเวลาเราจะทำอะไรก็ น้องๆก็ต้องคอยติดตามพี่นะครับถ้าอยากรู้อะไรก็ ไปดูในเฟซพี่เลยแต่เฟซพี่ไม่ค่อยโพสอะไรหรอก ก็ส่วนมากลงแต่สตอรี่
ตอนนี้งบประมาณอยู่ งบประมาณอยู่ในช่วงโควิดนะครับทุกคนก็เข้าใจนะครับ
ครับ ก็แบบงบประมาณขาดอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับคือตอนนี้ที่พี่จะเล่นคือพี่จะเล่นท่อนะครับผมก็น้องๆคนไหนอยากเป็นสปอนเซอร์ก็โอนมาได้นะครับผมทักมาหาพี่เลยว่า อยากสปอนเซอร์พี่บอมนะครับผมเพื่อที่พี่จะได้เอาตังค์ไปซื้อท่อทำคลิปนะครับผม แต่ตอนนี้เรามีสปอนเซอร์อยู่แล้วครับแต่สปอนเซอร์เรายังไม่พร้อมเรื่องงบประมาณนะครับผมก็ถ้าอยากรู้สปอนเซอร์เป็นใครก็ต้องรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วครับพูดมากันมาทั้งคลิปแล้ว ก่อนจากกันไปนะผมพี่ต้องฝากติดตาม Facebook บอม แล้วก็ Facebook
อับดุลรอมานบ้านไหนครับผม
โอ้พูดว่าอะไรวะถ้าใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับผมน้องๆคนไหนอยากติดตามเฟซใครก็ไปกดติดตามเอานะครับผม แต่ที่ห้ามลืมเลยคือติดตามช่องบอมซีดครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมคอมเมนต์คุยกับพี่ได้ครับผม สำหรับตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ก็ขอ ไปขี้ก่อนนะปวดขี้แล้วผม กินน้ำชาก่อนไม่ไหวแล้ว เจอกันคลิปใหม่นะครับผมวัยรุ่นเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกับผม
มีแต่โพส
บอมซีดกับอับดุลรอมานป้าไหนในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
โปรเจกต์สเต็มแล้ว